นะวันนี้ด้วยก็บอกนะจ๊ะมันก็ไฟ โอ้โห สุดจริง นะครับโอ้โหขยี้ตากันทีเดียวเจียวนะครับทำงานหนักมากช่วงนี้นะกันนะครับอ่ะโอเควันนี้พี่ชายสุดหล่อนะต้องขอบคุณมากๆนะที่ส่ง Boss GT6 มาให้ผม set up เสียงให้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็เลยทำการรีวิวตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับนี่ก็คือเจ้า Squier นะครับโอ้โหเข้ามาใหม่ล่าสุดสีแดงใครที่ชอบกีตาร์สีแดงนะครับจัดไปแล้วเจ้าตัวนี้มี 22 fret นะครับแล้วที่สำคัญคือตัวหลัง นะครับตัวหลังนะครับเป็น mini hum ของ Seymour Duncan ด้วยโอ้โหแม่เจ้านะครับแล้วตัวหน้านี่ของเขาเลยนะครับนะถือว่า แจ๋วเลยล่ะอันนี้น่าจะเป็นของ Squier นะครับ แต่เสียง balance กันมากนะครับสภาพก็ประมาณสภาพใช้งานนะต้องบอกตามตรงเนาะก็มีรอยบ้างนะครับแต่ใช้งานได้ปกตินะครับคอคือเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับมี 22 fret นี่แบบเหลือๆเลยนะ fret เนี่ยครับคือแบบเหลือๆแล้วที่สำคัญหัวโตนะครับเป็น Squier หัวโตงานอินโดนีเซียนะครับเลขสวยมากนะ49755โอ้โหเป็นไงแล้วเสียงนี่บอกได้เลยว่าสุดจริง โอ้โหเป็นไงไม่ธรรมดานะต้องหวานหวานนั่นบ้าง โอ้โหเป็นไง นี่นะครับใช้ได้ทุกแก๊กเลยนะครับอ่ะโอเคก็รีวิวเสียงให้ฟังกันไปเนาะก็ตั้งเสียงไปด้วยนะครับรีวิวเสียงกันไปด้วยแล้วกันเนาะโอเคครับผมนะก็มีตั้งให้ตั้งแต่แบงค์ที่15นะครับนะต้องบอกพี่ชายเขาด้วยเผื่อพี่ชายเขาน่าจะมาดูอยู่นะครับ เพราะว่าหน้าแบงค์ที่1ถึง10 กว่าๆเนี่ยนะจะเป็นของพี่ชายเขาตั้งไว้นะคือทำไมต้องตั้งใหม่นะครับก็คือว่าเอาไว้เปรียบเทียบกันนะครับระหว่างตั้งแล้วกับไม่ได้ตั้งอะไรมันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วถ้าเกิดว่า อยากจะเพิ่มหรือลด EQ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ทำการกด save 1ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนไปยังแบงค์ใหม่นะครับ เสียงของผมมันก็จะยังอยู่ไม่หายไปถูกไหมถ้า save ทับปุ๊บสมมติ save ทับไปแล้วไม่ชอบใจเอาทีนี้จะกลับไปแบงค์ของผมมันไม่ได้แล้วถูกไหมครับวิธีการก็คือ save แล้วก็ไปตั้งแบงค์ใหม่นะเพราะโอ้โหตัวนี้นี่มีหลายแบงค์มากๆให้ท่านเลือกเล่นนะครับต่อมาเป็นเสียง อันนี้ก็เป็นแบบว่า เป็น preset แบบว่าเอาเพลงเบาๆนะเพลงแรงๆเนี่ยจะอีก preset นึงจะไล่ระดับไปนะครับอันนี้ก็แบบว่าเล่นแบบ นะครับก็เล่นได้แบบว่า เพลงแบบว่าตลาดทั่วไปได้เลยนะโซโล่เหมือนกัน โอ้แจ๋วเลย อันนี้เดี๋ยวผมขอตั้ง balance ไปด้วยเลยนะครับเพื่อให้เสียงเนี่ยเขาเรียกว่ามัน balance กัน เห็นปะเฮ้ยมี delay แจ๋วๆ นี่ขนาดเป็น preset ธรรมดานะฮะเสียงนะครับยังขนาดนี้โอ้โหไม่ธรรมดาเจ้าตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเอฟเฟกต์ก็ไม่ธรรมดาถึงเป็น GT6 ในตำนานแต่ก็สามารถปรับเสียงให้เล่นได้แบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พี่ชายจึงส่งมาให้ set up นี่นะครับนะ JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยคือแบบว่าต้อง set up ให้ได้เลยนะครับนะ มันก็จะมีความหนาความนวลนะครับถ้าปัดไปแก๊กบนมันก็จะแบบว่าอ้วนๆ นะครับถ้าปัดไปแก๊กล่างก็เล่นได้เลยล็อก โอ้โห แม่เจ้าอะไรจะสุดขนาดนี้เดียวนะครับยังไม่หมดใจเย็นๆดูรีวิวกันไปเพลินนี่เพิ่ง5 นาทีเองใจเย็นๆครับผมมีอีกหลายแบงค์ <laughs> เอาต่อไปนะครับแบงค์ที่16ก็คือเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสียง clean อยู่แล้วนะครับเสียง clean ผมจะเอาไว้อันเลขหนึ่งเลยนะครับจะเป็นเสียง clean เพราะว่า ทุกเพลงหรือว่าทุกๆแนวมันก็ต้องมีเสียง clean อยู่แล้วนะครับผมก็จะตั้งเสียง clean เนี่ย เป็นหลักเลย นะครับต่อมาก็จะเป็นแบบว่าพวก clean chorus นะครับนะประมาณนี้นะครับนะ ต่อมานะครับต่อมานะครับก็จะเป็นแบบว่า เกณฑ์เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับเยอะขึ้นกว่าอันที่แล้วก็คือจะเล่นได้ นะครับเกณฑ์ก็จะเยอะขึ้นหน่อยโซโล่ นะครับผมก็จะเล่นเกณฑ์ที่มันค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะมันก็ไล่ระดับขึ้นมานะครับต่อมาเป็นอะไรเสียง clean เหมือนกันนะครับเสียง clean ก็ต้องมีตายตัวอยู่แล้ว นะครับอันนี้ตั้งเป็นอะไร clean chorus เหมือนกัน อันนี้ gain ไม่เยอะมากเท่าไหร่ อันนี้ก็จะออกแบบว่า แนวแบบว่าออกแนวแบบว่าจิกๆ นะเราสามารถจะเพิ่มเสียงกลางได้อีก ครับ เดี๋ยวผมดัน volume ขึ้นหน่อย sustain ดีมากกีตาร์ก็ดีด้วยนะครับนะไม่ใช่เอฟเฟกต์จะดีอย่างเดียวนะครับกีตาร์ต้อง balance กันด้วยนะครับการปรับต่างๆเห็นไหมครับนะ ผมต้องปรับในย่านที่แบบว่าอ้วนๆกลมๆหนาๆไว้ก่อนนะเผื่อบางทีเนี่ยนะครับพี่ชายเอาไปต่อหน้าตู้เนี่ยแบบผมเนี่ยบางทีตู้แต่ละตู้มันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตู้ Fender ก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องปรับ Marshall เนี่ยที่เป็นกลางๆเนี่ยนะครับให้มันแบบว่า มีความนวลความหนาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปเจอตู้แหลมๆเนี่ยมันจะได้พอดีกันมันจะได้แบบโอ้โหไม่แหลมปี๊ดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เลยต้องปรับว่าประมาณนี้จริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มแหลมที่ตู้ได้สบายกีตาร์เนี่ยคือมันแหลมอยู่แล้วธรรมชาติของมันถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าผมปรับไปแบบแหลมๆเลยโอ้โหไปเจอตู้แหลมก็ไปโอ้โหน้องจัมโบ้ครับบี้บรรลัยเลยอย่างนั้นเห็นไหม บี้แห้มแหลมจมอย่างนั้นเลยอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการปรับนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ ครับอ่ะต่อมายังไม่หมดครับผมโอ้โหมาต่อกันแบงค์ที่18นะครับแต่ละอันก็ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูมันจะมีหลากหลายอัน บางอันก็เบาบ้างบางอันก็หนักบ้างแล้วแต่นะครับนะ อย่างนี้ก็แบบว่าซอฟต์ นะครับนะมันแล้วแต่ว่าใครชอบสไตล์ยังไงก็ลองกันดูได้นะครับเดี๋ยว19นะ19นี่ผมขอแบบว่าแรงแรงร็อกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก๊อปปี้แบงค์ที่16มาแล้วกันนะครับนะผมจะปื๊ดไปเนี่ยลองทำแบบผมได้เลยนะครับนะถ้าจะเปลี่ยนแบงค์นะครับ กด save 1ครั้งก่อนแล้วก็หมุนไปนะหมุนไอ้เจ้าวงกลมนะครับสมมุติจะไปที่19นะฮะก็กด save ปุ๊บ เห็นไหมมาที่19แล้ว เห็นไหมครับอันที่16ก็ยังอยู่นะครับประมาณนั้น อันนี้น่าจะใส่คอมเพรสเซอร์ ขอแบบแรงแรงแรงร็อกร็อกหน่อย ครับ โอ้โหเตรียมหอนมาเลยทีเดียวเชียวนะครับนะแต่ธรรมดานะครับด้านนี้เราจะใส่พวกคอมเพรสเซอร์ด้วย เห็นไหมครับมันจะหอนขึ้นมาเลย ครับมันก็จะออกแบบแนวแบบแรงๆร็อกๆหน่อยกันนะครับต่อมานะครับเสียง rhythm นะครับผมก็จะ save มาเลยนะครับอันนี้คือผมปรับให้ดูเลยนะครับปรับให้เห็นเลยนะครับว่าผมปรับจริงๆ <laughs> ผมไม่ต้องไปจ้างใครปรับนะ <laughs> กระเซ้าเย้าแหย่ไปนะครับผมเป็นคนชอบพูดตลกโปกฮา นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคอมเพรสเซอร์ออกก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเสียง rhythm นะครับจะประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ชายรบกวนปรับนะครับเลเวลนะครับความดังให้มัน match กับที่พี่ใช้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือผมปรับไว้แบบว่า เท่าๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวถ้าไปถึงเนี่ยนะครับนะปรับตามใจที่พี่ชอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ เสียง19 2นะครับ19 2ก็คือแบบว่าจะลด gain ลง จะให้มันเป็นเสียงประมาณ จะให้มันเป็นเสียงแบบว่าออกแนวแบบว่า ฟัดฟัด โอ้โห ไงลูกพี่บ้านนี้จริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอเสียง clean เสียง clean ผมก็ไปก๊อปปี้อันที่18มาเนี่ยนะครับนะทำแบบผมได้เลยนะครับอยากจะตั้งแบงค์ไหนแบงค์ใหม่อะไรเงี้ยก็สามารถไป ก๊อปปี้ มาได้เลยนะครับอันนี้เป็นเสียงก่อน นะครับ อันนี้ก็ปรับเลเวล ครับก็ได้แล้วเห็นไหม นี่ก็หูตั้งแต่15 16 17 18 19นะครับ5 4 20 เสียงเข้าไปแล้วนะครับ <laughs> เล่นเล่นเล่นยังไงก็เล่นไม่หมดนะครับนะลองดูนะแถมไปอีกเอ้า เวลามีไหมเอาเดี๋ยวแถมไปอีกแถมไปอีกนะครับโอ้โหนี่พี่ JUMBOH GUITAR FIRE นี่คือแบบชอบแถมเลยนะฮะเอาแบงค์20อ่ะขอเป็นแบบว่าออกแนวแบบว่า เพื่อชีวิตเพื่อชีวิตหน่อยเพื่อชีวิตหน่อยนะครับขออนุญาตถ้าผมตั้งถ้าผมไม่พูดนะผมตั้งแป๊บเดียวนะ <laughs> อันนี้ต้องบรรยายไปด้วย นะครับตั้งดีลง delay นะครับ delay ใช้เป็น single delay นะครับ delay ผมจะแบบว่า ใช้เป็น single Reverb นะครับ เห็นไหมครับนะแป๊บเดียวเนี่ยคือได้แล้ว <laughs> นะครับคือผมตั้งพวกนี้คือมัน เขาเรียกว่าอะไรอะเสียงนะครับมันอยู่ในหัวสมองผมอยู่แล้วแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับคือผมไม่ต้องใช้อะไร boost มากมายเลยใช้แค่หัวแอมมันอย่างเดียวนี่แหละฮะบวก delay กับ reverb แค่นั้นเองครับที่เหลือเราก็แค่ปรับEQ แค่นั้นเองครับนะครับไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะการเล่น multi effect นะผมจะแนะนำเลยนะครับทุกคลิปผมจะพูดเหมือนกันนะคือ ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะครับพี่นะถ้ายิ่งเราใส่เยอะไปเนี่ยนะครับกีตาร์พี่เป็นแพงโอ้โหเป็นหมื่นเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านเนี่ยนะครับมันกลืนมันผ่านเนี่ยสายแจ็คเส้นนี้เห็นไหมมันผ่านไปยังเอฟเฟกต์ผ่านไปยังวงจรยิ่งมันผ่านเยอะมันก็ยิ่งกลืนกินเนื้อเสียงของเราเยอะเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่อะไรเยอะอันนี้แนะนำนี้ความชอบส่วนตัวเพราะว่าผมเนี่ยชอบแบบพวกแตกตู้อยู่แล้วด้วยนะเวลาเราดีดไปเนี่ย เวลาเราดีดแตกตู้เนี่ยมันจะปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะครับ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยไม่แนะนำให้แบบว่าเอ้ยไปใส่อะไรแบบว่า เยอะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้แบบกลืนกินเนื้อเสียงประมาณนี้ครับหรือแล้วแต่ความชอบอีกนะ <laughs> บางคนก็บอกเออน้องพี่ชอบอย่างนี้เอาก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ว่ากันนะครับอันนี้แต่โดยความชอบส่วนตัวนะครับ อันนี้ที่เทิม นะตั้งให้เลยนะครับริทง rhythm อะไรแล้วก็ซัดกันแบบว่า ให้เลยทันทีนะครับโซโล่บ้างโซโล่ของอันที่20นะครับ เห็นไหมก็ปรับได้เลยนะคร่าวๆโอเคประมาณนั้น15 ถึง 20โอ้โหแม่เจ้าเยอะมากๆคุ้มมากๆขอบคุณพี่ชายนะครับผมจัดให้คุ้มๆเลยพี่นะ <laughs> นะครับ15 ถึง 20อย่าลืมนะครับถ้าจะ save ให้ไป save แบงค์ใหม่นะครับเสียงของผมจะยังอยู่นะครับ ทางนี้นั้นต้องขอบคุณพี่ชายขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยเลยกันนะครับที่ให้ความเมตตากรุณา ให้JUMBOH GUITAR FIRE ได้ไปนั่งอยู่ในใจพี่ๆกันนะครับครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยกันนะครับนะเราก็นำเสนอในสิ่งที่เราพอจะทำได้ประมาณนี้กันนะครับก็อย่าลืมด้วยกันนะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับก็นี่รีวิวคู่เลยนะครับเสียงดีนะครับเล่นง่ายเสียงดีนะครับเล่นง่ายสบายมือและที่สำคัญคือมันเป็นทรง Fender นะทรง Fender คือมันง่ายอยู่แล้วเนี่ยคือคุณจะแบบว่าเนี่ยคือ เหมือนอิงวี่อ่ะเขาเล่นแบบโอ้โหแบบไม่ต้องกลัวมันแบบว่ามันจะเป็นแบบ จะโดนสรีระตรงไหนเลยคือแบบมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว Fender เนี่ยนะครับนะทรงนี้นะทรง Strat เนี่ยนะครับนะโอเคจัดไปอยากได้อะไรหรืออยากจะส่งไป set up ได้เลยแชทมาได้เลยนะครับหรือโทรมาได้เลย 0831655688 JUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ